สบายดีจ้า สบายดีและสวัสดีเด้อ ม่อมสาวผู้ไทบ้านพีนมาแล้ว มาโทษไปกิน แซ่บบ่ แซ่บ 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 ตำ ตำยังเกาะ ตำเส้นลอน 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 มาไหมบอก ตำเส้นลอน
อันนี้มันแค่ข้าวมัน
หมากคำพู หมากแล้วก็ หมากคำพู มันจะอยากกินหมากคำพูเห็น หมากคำพู มาเลย สาม คนเยอะหน่อย แซ่บไหม บ้า จะมาเจอแล้วค่ะ
นั่นนะคะ ใส่
น้ำตาล เออ แซ่บแล้ว น้ำตาลทีนี้ ขึ้นมาเลย มาสุกๆ แซ่บ กินข้าวเลย สองมือ สองมือขนม
มาเนี่ยมา
ไป เอามาสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี เอาตั้งขึ้นมา
มันสูงโพด
เอาเป็นเนาะ
ซึ่งพ่อแม่จังแซ่บๆ พอมีเผ็ดเนาะ
พอดีกินได้ แต่ไม่เอากันกับมะกรูด แต่มันกินมีอันนี้เอากันกับมะกรูด
กินเขากินด้วยว่ามันนะ
นั่นเอากินตำข้าวปุ้นนะเข้ากัน เอามาได้ไหมเถอะ เขาเลยเอามาก่อน ขอใส่โบกับกิน
น่าเก็บมาเนี่ย
บอกเลย ความดังยังไงมา
โอ้ ผักบุ้งนี่ก็ต้องสีกระดูกกระดิ่ง
นี่น่าจะยาก มาเด้อ บรรมูสุขุสุคน มีแหงหูสว่างหูเลยเนาะ
มาไม่ข้าวต้มจะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนั้น ไปไป
เขาเจ้าเม่นว่า เขาเจ้าเม่นว่า เสื้อขาวเป็นตาฮักแท้
นี่หยอกกันเอง
เอ้า อยู่ในคอมเมนต์นะ แล้วซื้อน้อยเด้อ
เราบ่แม่นเสื้อขาว
แล้วใส่เสื้อสีดำแล้ว
เป็นอะไรเนาะ เสื้อสีดำเป็นตาฮักแท้ ลงมืออะไรคือไม่เห็นแจ้ง
เออ
เป็นไฟผ้าไหมล่ะ
อ้าว
ปรากฏไหม
ไม่ปรากฏ
เออ หัวมันเห็นปรากฏดิ เดี๋ยว เริ่มอารมณ์บ่จอย ป้าเส้นไข่
มันจะมาแล้ว
เพิ่นว่าตำชิน้อยบักลายนะ ใช่ปะ
เดี๋ยวจะกินหน่อย มีการมอดไฟกันได้แบบนี้นะจิมิตัดอ้อเจียวลงเลย มอดคือมอดไฟยิ้มไปเปื่อยกูมอดกันเด้ยิ้มไปเปื่อยอยู่เจ้าเอ้ย ทำนี่เพื่อ
ป่งปะ
FC ทั้งหลายเลยพี่น้องทุกคนมาเด้อทุกคนทุกคน ที่ดังน่ะ ตุนไว้ยังไม่ได้ลงนะ เออกินน้ำข้าวปุ้นที่เป็นซีที่แบบจืดๆใส่โคตรเผ็ดแต่เนี่ยตำเส้น
ที่โคตรเผ็ด
ที่โคตรเผ็ด
โคตรมีเผ็ดแต่ว่า
มีเผ็ดแต่ซีงาม ทุกคนซีโฟกัสตัวไหนดี ยังไม่ได้ลงนะตุนไว้ ไปมันเอาลูมา
จะสั่งไปทางเลยก็ว่า
กินมาแล้วข้าวเหลียงไปแล้วเนาะ เอามายิบดูจับ
เพิ่นไปเอาในเพิ่นจะมากู้เพิ่น
นะ
อุ่นแกงไหม
เอาเรื่องนี้จังมาแบบ
เบิ่ง
ลวกผักกาด ลวก โลเบผักกาด สอม
เออเดี๋ยวทำไทย ภาษาลาวลาวเขาเอิ้นอะ
ผักกาดสอมผักกาดเอ้ยลวกผักกาดลวก ผักกาด ดอก โลผักกาดสม ผักกาดลอผักกาดแดงเลย ไม่เจอเกิด
โลนี่นะ มัดเลย
ไม่กินมาแหละว่ากิน กับเอา เอามาจำกับอันนี้ ไม่เอากัน รู้สึกว่าอันนี้ไม่เอากันกับมูว่ะมาอันนี้ก็ไม่เอากัน
ตำเส้นอันนี้เนาะ
เออตำเส้นอันนี้ไม่เอากันกับมูไปผู้เดียวว่างๆเว้ย
มื้อน่ะคือกระปุ้น
มื่อนากินข้าวปุ้นกับเก้าน้ำต้มสนุกน้ำต้มปุ้น น้ำต้มปุ้น คอมเมนต์มาหลายๆเด้อเธอกินเลยเนี่ยเธอไปทางเลยเนี่ยวะ ได้ FC คอยมักบรรยากาศที่แบบว่า ขอเราก็เด้อทั้งกินทั้งเราไปเลยในเวลาเดียวกัน FC คอยมักคือไปบรรยากาศเพราะว่ามี FC พี่ๆคนไทยเยอะ เยอะแยะ ส่วนใหญ่มีแต่พี่ๆคนไทยนะเพิ่นจะมาว่าชอบบรรยากาศที่แบบเป็นธรรมชาติอยู่ที่แถวทุ่งนาทุ่งนาที่กูออกนากับแม่ให้ไปหาขุดจิโร่จิโปมของ แถวแคมทางเดี๋ยวสิพาไปเกี่ยวข้าวพูดแหละ แถวข้าวสุกรเออประมาณออกพรรษา คำนี้เพื่อพี่ๆ FC เลยนะ ພໍແລ້ວ ມາ ມາ ມັນເຂົ້າກັນ ມັນເຂົ້າກັນ. ມັນເຂົ້າກັນ.
ໜຶ່ງ ກິນ.
มันไม่เผ็ดเลย มันไม่เผ็ด ยังเยอะแยะ อันนี้มากินกับข้าว อันนี้กิน ใช่ปะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยเด้อ.